คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับแอดมินเพจปืนแบล้งค์กันอยู่ผมแอดมินบูมนะครับกับรอบจัดส่งวันที่ 7 กันยายน 2564 นะครับวันนี้มีทั้งหมด 3 ท่านนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับนะวันนี้ก็จะมีAKSA นะครับ 1911 นะครับม้ากลางนะครับ ขอเปลี่ยนประกับเป็นประกับกระดุมทอง ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเปลี่ยนลำบากมากนะ แต่ลูกค้าเป็นลูกค้ากลุ่มสมาชิกนะก็เลย จัดการเปลี่ยนให้นะครับ จริง ๆ ตัดใจเลยนะ จริงๆมันไม่มีนะมันเปลี่ยนยากมากนะครับจริงๆมันจะเป็นประกับไม้ธรรมดานะครับต้องบอกก่อนนะแล้วก็ให้ของแถมไปอีกเป็นถุงมือกันลื่นนะครับแล้วก็ ตลับเมตรนะครับ1เมตรเลยนะก็สามารถวัดอะไรได้นะครับนะวัดแม็กวัดขนาดลูกอะไรได้นะครับพกเป็นหรือว่าจะ วัดนาฬิกาได้นะครับนะอ่ะ โอเคต่อไปก็จะเป็น Glock 19 Gen 3 FBI นะครับตัวนี้เป็น FBI แท้นะครับนะนี่นะจะมียิงลาย FBI บนสไลด์นะครับอาจจะไม่ค่อยคมนะเพราะว่าภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่าถ่ายฝนมันตกนะไม่ใช่หรอกบรรยากาศมันครึ้มแล้วก็มีอาร์ม FBI นะครับแล้วก็จะมี กระสุนนะครับ1กล่องนะนี่ของแถมนะร้านให้นะโหสุดยอดนะให้นาฬิกาด้วยนะครับนะแล้วก็จะมาเป็นกระสุน1กล่องของคุณนพรัตน์นะครับเมื่อวานเพิ่งสั่งมานะครับดึกแล้วล่ะสั่งมาเกือบเที่ยงคืน <laughs> โอเคนะก็ส่งให้วันนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องระบบกันเลยนะครับ Glock 19 Gen 3เนี่ยได้ทำการปรับปรุงระบบใหม่หมดแล้วนะถ้าเป็นตัวล็อตใหม่นะเนี่ยล็อตภาษาอังกฤษยาวๆนะครับดูโค้ดยาวๆเนี่ยคือล็อตใหม่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับล็อตเก่าจะมีแค่เลขไม่กี่เลขเองนะครับแต่ถ้าล็อตใหม่เป็นภาษาอังกฤษยาวมากเลยทำการแก้ระบบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมดสไลด์ค้างนะแล้วก็ปลดแม็กนะครับเห็นปะ เขาแก้ระบบออกมาหมดแล้วนะถ้าเป็นล็อตใหม่นะครับน้ำเนาะล็อตใหม่นะถ้าล็อตเก่าก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับแม็กจะฝืดเหมือนเดิมอันนี้ทั้ง2แม็กเลยนะแล้วก็ดูนะครับลูกหมดสไลด์ค้างทั้ง2แม็กนะเห็นไหมคือเขาทำลิ้นออกมาได้ลึกขึ้นแล้วลึกขึ้นเขาไม่ได้ใส่หมุดแล้วนะเขาลึกขึ้นนะครับก็คือทำการแก้ไขออกมานั่นเองนะครับเห็นไหมมันจะนูนออกมาลึกมากนะครับ นะอ่ะแล้วก็เรื่องสไลด์นะครับเห็นไหมแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีคันขวางสไลด์ขึ้นมาติดขัดนะครับแล้วก็เวลายิงนะครับนกโอ้โหดังเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันผมให้เป็นปลอกทองนะครับ ผมก็จะคัดกับปลอกทอง4นัดนะครับแล้วก็ปลอกเงิน3นัดนะครับแถมไปให้นะครับก็คือเดี๋ยวจะคัดปลอกแถมให้เลยนะครับอันนี้4นะปลอกทองนะปลอกทองดูยังไงดูข้างหน้านะครับจะโบนะครับ ปลอกเงินจะมนนะครับเห็นไหมแตกต่างกันเห็นไหมรูจะเล็กกับรูใหญ่นะครับปลอกเงินก่อนนะครับปลอกเงินน่ะมันจะยาวกว่านะครับผมจะใส่อีก3นัดนะครับรวมวันนี้จะ back slide ให้ดู7นัดนะครับนะ7นัดนี่ก็สุดยอดแล้วนะ <laughs> อ่ะมาลองดูกันนะครับ7นัดนะมาดูว่าแม็กจะสึกด้วยไหมนะครับปลอกเงินก่อนนะครับ3นัด1 2 3เห็นไหมปกติเลยนะครับนุ่ม1 2 3 4นะครับ ปลอกทองเห็นไหมเงินทองใช้ได้หมดทั้งคูเซเนี่ยใช้ได้หมดเลยของ Glock นะคือเขารีเมคปรับปรุงมาหมดแล้วนะครับเป็นล็อตใหม่นะปรับลงไปนะครับกดลั่นไกนะครับผมกล้ากดเลยนะเห็นไหมขนาดมีแม็กอยู่ผมกล้ากดเลยเห็นไหม3ครั้งเห็นไหมยังค้างอยู่แล้วก็ปลดออกมาได้เลยเห็นไหมไม่มีสึกเลย นะครับไม่มีสึกเลยก็คือเขาแก้รีเมคมาหมดแล้วนะครับหลังจากที่เขาผ่านล็อตแรกไปนะครับ เหมือนล็อตทดลองอะนะ <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็ได้ทั้ง2แม็กนะครับอันนี้รายการแถมให้สวยนะยังไม่ได้ปลดอันนี้เลยนะ ยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะครับนะก็ของใหม่นะครับนี่ป้ายยังอยู่เลยนะครับแต่ไม่มีกล่องให้นะเพราะว่าผมแถมสุดๆแล้วจริงๆนะ แล้วราคาปืนก็ถูกด้วยนะครับนะอ่ะต่อไปก็มาเป็น AKSA 1911 ม้ากลาง ไม่มีใครเปลี่ยนให้นะครับจริงๆบางร้านเขาอาจจะเป็นกระดุมทองมาเลยแต่ล็อตของผมมันเป็นกระดุมไอ้นี่นะมันไม่มีนะผมก็ต้องไปหามาเปลี่ยนให้นะครับ ซึ่งเข้าใจร้านผมนะร้านผมไม่มีจริงๆนะครับผมร้านผมเป็นประกับไม้ธรรมดานะครับอ่ะลูกหมดสไลด์ค้างถอดแม็กก็โอ้ล่วงมาเลยนะ <laughs> ถอดแมกกาซีนลงมาเลยนะครับดูอีกแม็กหนึ่งนะครับ โอเคนะอันนี้ยังไม่สุดยังไม่สุดอ่ะตอกหน่อยนะครับเห็นนะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับก็คือเมื่อกี้ยังไม่สุดนะ <laughs> ขอโทษทีนะครับนะ อ่ะโอเคลูกหมดสไลด์ค้างปรับแมกกาซีนลงมาหลายคนเคยถามผมว่าทำไมปรับอย่างเงี้ยมันเคยมีคนมาถามใช่ไหม ก็คือลูกค้าเก่ามาถามว่าเนี่ยมันมีแมกกาซีนมันกดยากนะครับผมบอกเลยให้ถอดแมกกาซีนออก ง่ายมากนะครับหรือไม่อยากถอดแมกกาซีนนะครับหรือไม่อยากถอดแมกกาซีนนะครับกดนะดึงนิดนึงดึงมาข้างหลังหน่อย นะนี่เป็นการสอนนะครับ <laughs> ก็คือดีขึ้นนะอ่ะมาดูเรื่องระบบกันนะครับ นกขึ้นไปแล้วนะครับไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะผมกดไกนะแล้วไกก็มันโยกได้นะ <laughs> บางคนตกใจบางคนไปศึกษาทำไมพี่ไกโยกได้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะวันนั้นลูกค้าทักมาถามเหมือนกัน <laughs> อ่ะขึ้น safe เดี่ยวนะครับอันนี้มี safe เดี่ยวนะอย่างที่บอกนะขึ้น safe เดี่ยวผมเรียก safe เดี่ยวฝั่งนี้ไม่มี safe นะเห็นไหมมีด้านเดียวด้านซ้ายนะครับกดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับลั่นไกไม่ได้ปรับลงมานะครับกดหลังอ่อนลั่นไกได้นะครับระบบปกตินะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกเหมาะกับปลอกเงินเท่านั้นอันนี้ก็ขอเป็นปลอกเงินหัวจัดให้อีกนะครับซึ่งตอนนี้ตอนแรกผมขาดตลาดนะตอนนี้มาแล้วนะเข้าแล้วนะครับ ผมคัดให้ดูเลยนะครับ5นัดเลยนะครับปลอกเงินใช้งานได้ดีแน่นะครับนะกับตัวแอคซานี้ของคุณไพศาลนะให้ดูเลยนะครับ5นัดด้วยนะครับปลอกเงินนะดูนะ ครับลองดูกันนะครับปลอกเงิน5นัดนะครับ1 2 3 4 5นะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับเรียบร้อยนะครับระบบปกติเลยนะครับอย่างที่เห็นนะอย่างที่บอกนะครับถ้ามีแม็กกดช่วยดึงหน่อยนะครับแล้วก็ไม่กดหลังร่างกายไม่ได้นะครับขึ้น safe เดี่ยวกดหลังร่างกายไม่ได้นะครับปรับลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับของคุณไพศาลนะอันนี้ปืนกระบอกนี้นะครับ ก็ได้ทั้ง2แม็กนะครับปลดแม็กออกมาได้ดีมากนะครับนะ ค้างทั้งคู่นะแต่อันนี้ไม่ลงนะอันนี้เป็นแม็กสำรองนะครับแต่ตัวเนี้ยลื่นเลยนะครับลื่นเลยเนี่ยลื่นเลยนะครับโอเคตั้งไกลทิ้งนะครับ ก็จะได้ของแถมไปประมาณนี้นะครับลูกถุงมือแล้วก็อันนี้นะครับตลับเมตรโอเคก็ สำหรับวันนี้ก็รอบวันที่7กันยายน 2564 นะครับก็ทำการรีวิวระบบให้ครบทั้ง2ท่านแล้วก็กระสุนเป็นกล่องด้วยนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะครับนะอ่ะถ้าใครไม่ชื่นชอบยังไงก็ ขอร้องแล้วกันนะครับว่า ให้ชอบเราเถอะเพราะว่าเราพยายามจะรีวิวลูกค้าทุกคนนะครับนะก็คือเราจะทำให้ลูกค้าทุกคนสบายใจนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับอยากเป็นลูกค้าของเรา add ID LINE เพื่อสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ YouTube เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวแพ็คส่งให้ลูกค้าครับสวัสดีครับ โอเคครับเราจะส่งวันที่ 7 กันยายน 2564 นะครับแพ็คเรียบร้อยทั้ง 3 ท่านนะครับของคุณเอกราชนะครับนะเป็น Glock 19 FBI นะครับ2 magazine ลูก 1 กล่องนะครับแล้วก็ของคุณไพศาลปาแซนะครับก็เป็น AKSA 1911 ม้ากลางนะครับพร้อมประกับกระดุมทองแถมให้พิเศษนะครับเปลี่ยนให้พิเศษนะครับแล้วก็ของคุณนพรัตน์กรมสูงเนินนะครับเป็นกระสุน 1 กล่องนะครับทั้ง 3 ท่านนะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ